และในวันนี้เราจะพามาชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง คู่บ้านคู่เมืองกำแพงเพชร แห่งตำบลไตรตรึงษ์ เป็นสถานที่ประชาชนสักการะบูชาและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมาเนิ่นนาน อุโบสถหลวงพ่อเพชรตั้งอยู่ที่ตำบลไตรตรึงษ์ วัดวังพระธาตุ จังหวัดกำแพงเพชร และภายในอุโบสถจะมีภาพประติมากรรม บรรยายภาพถึงเรื่องพระพุทธศาสนา พุทธชาดก ให้ลูกหลานได้ศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา หลวงพ่อเพชร เป็นพระพุทธรูปสำริดขนาดหน้าตักกว้าง 1 ศอก 1 คืบ 4 นิ้ว สูง 2 ศอก 6 นิ้ว สมัยเชียงแสน ประทับนั่งขัดสมาธิเพชร ปางมารวิชัย เม็ดพระศกเป็นก้อนหอยขนาดใหญ่ พระอุระนูนใหญ่ จีวรแนบไปกับพระวรกาย พระสังฆาติผ้าสั้นอยู่เหนือพระอุระด้านซ้าย ลักษณะคล้ายพระพุทธรูปที่มีจารึกในวัดคุยาง หลวงพ่อเพชร เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งในเมืองไตรตรึงษ์ คู่บ้านคู่เมืองมาช้านาน เป็นที่เคารพสักการะแก่ชนทั่วไป ทุกวันจะมีผู้มากราบไหว้บูชาอยู่เสมอ โดยประชาชนจะใช้กล้วยบดชีและหัวหมู ดอกไม้ ธูปเทียน เครื่องหอม มาสักการะบูชา และภายนอกวิหารก็จะมีศิลาแลงเก่าแก่อายุเป็นร้อยปี การสักการะจุดธูปบูชา ทางวัดจะให้จุดธูปภายนอกวิหาร ภายในวิหารจะเปิดให้ประชาชนสักการะบูชาได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ และณที่สถานแห่งนี้ก็จะมีประวัติเล่าต่อกันมาอันเนิ่นนานเกี่ยวกับจุดกำเนิดของท่านท้าวแสนปม เป็นสถานที่ประชาชนสักการะบูชาให้ความเคารพมาเนิ่นนานและเล่าขานสืบต่อๆกันมา และภายในวัดวังพระธาตุนี้ก็มีประวัติอันเนิ่นนาน โดยมีพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุตั้งตระหง่านอยู่ ความสวยงามของเจดีย์นี้เป็นศิลปะอันเก่าแก่ โบราณ ที่ให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษาถึงศิลปะวัฒนธรรมอันเก่าแก่ เจดีย์ทรงพุ่มข้าวปิณหรือทรงดอกบัวตูม ลักษณะองค์เจดีย์ก่อด้วยอิฐตามรูปแบบประติมากรรม ทรงดอกบัวตูมในสมัยกรุงสุโขทัย มีฐานแท่นซ้อนกัน3ชั้น คูหาบนเป็นรูปกลม เรียกว่าทนาน ถัดขึ้นไปเป็นบัลลังก์ป้อง ไฉน7ปล้อง ปลีแก้วปักฉัตร เป็นเจดีย์ทรงพุ่มข้าวปิณที่ใหญ่ที่สุดและสมบูรณ์ที่สุดในเขตเมืองกำแพงเพชรและเมืองสุโขทัย สถานที่ตั้งอยู่ที่ตำบลไตรตรึงษ์ บ้านวัดวังพระธาตุ จังหวัดกำแพงเพชร ขาดตกบกพร่องต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ บรรยายภาพโดย ฮะพีรพัฒน์ สร้างสรรค์ผลิตโดยร้านเสื้อผ้าฮะเอะ